โอ้ย่างสูตรโบราณของแท้
จ้ะ
ขนมปังแล้วก็ข้าวเหนียวอะไรนะป้าข้าวเหนียวย่างดูเลย
ข้าวเหนียวย่างค่ะ ค่ะ
สูตรของคุณยาย
เหนียวย่างขนมปังย่างค่ะ
มาอุดหนุนพิกัดได้เลยนะผมพิกัดตลาด
ขอบคุณ
หัวตะเข้นะผมใต้สะพานเลย
ขอบคุณค่ะ
อืมอ๋อนี่ยี่สิบบาทใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะ
แผ่นใหญ่ๆแบบนี้เลย
จ้ะ
โอ้โหเดี๋ยววางไว้ก่อนครับป้า
สามสิบสองบาท
อ๋อ แพ็คใหญ่ๆแบบนี้เลย
เออสามสิบสองบาท
ครับ
แถวละแถวละ
เพิ่งเคยเห็น แถวละอ๋อ
จ้ะ แถวละสามสามสิบสองบาท
เพิ่ง ย่างแบบเตาถ่านธรรมชาติเลย
เออบางคนเขาเห็น
ปิ้งแบบนี้
บางคนเขาเห็นเตาแบบนี้เขาบอกเขาบอกว่าโอ้ยเตาถ่านแบบนี้จะไปเอาหน้ากินยังไงวะเนี่ยเนี่ย
น่า
เอ อบาโต ก็เราก็เอาแค่คนกิน
<laughs> ใช่ใช่ครับ
เอาแค่คนกิน เตาถ่านเขามองเห็นเตาแล้วบางคนเขาก็ไม่กินโอ
อ๋อ้
มันจะไปเปื้อนอะไรของมัน
ใช่ใช่
มันไม่เปื้อนหรอก
ครับ ดู
ย่างอย่างนี้มาหลายสิบปีแล้วนะลูก
เนาะ <laughs>
ย่างนี้มาหลายสิบปีแล้ว
ใช่
ของขึ้นสะบัดสะบิ้งเลยเนาะ
หอม
ข้าวเหนียวพันห้าแล้วลูก
อะไรนะครับ
ข้าวเหนียวลูกพันห้า
อ๋อ
น้ำตาลก็ขึ้นอีกน้ำตาลก็พันสาม
ขึ้น
โอ้ ถามว่าจะได้ไหมได้อยู่
ได้ครับผมมี
แต่ก็ใหญ่ได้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 ถามว่าได้เยอะไหมไม่เยอะ
ครับ
ได้อยู่ได้อยู่มันไม่ขาดทุนหรอกของอะไรก็ช่างเถอะแต่ว่ามันจะได้น้อย
ได้ อืม ครับ
ไม่ขาดทุนแต่มันจะได้น้อย อืมขอบคุณนะคะ
ทานเนยอย่างนี้ใช่ไหมครับหอมหอม
จ้า เนื้อเยอะไม่ต้องกลัว
เนาะ วับ
<laughs> ใส่เนยเยอะ
ใส่เยอะ
เนยเยอะน้ำตาลเยอะไม่ต้องกลัว
ๆมาอุดหนุนป้าได้นะครับผมขายตั้งแต่กี่โมงครับป้าเนี่ยตั้งแต่ตีไหนครับเนี่ย
โอ้ยหกโมงลูก
อ๋อหกโมงเช้านี่มาตั้งแล้ว
จ้าหกโมงแค่หกไอ้แต่มาที่สามที่สี่แล้วกว่าจะก่อไฟติดกว่าจะอะไร
ครับ กว่าจะย่าง
โอ้
มาแบบนี้เลยแค่นี้เองนะครับเนี่ย
อืม
มารถเข็นคันเดียว
มาจักรยานถีบ
อ๋อจักรยานคันเดียว มาแค่จักรยานคันเดียวจบเลยนะครับ
มาจักรยานถีบ อืม รถใหญ่มันก็มีแต่มันนำมาก็ลำบาก
ครับไม่มีที่จอดอีกนะครับเนาะ
ไม่มีที่จอดลำบาก ถามว่ารถใหญ่มันมี รถพ่วงก็มีแต่โอ้ยจอดยากสู้จักรยานดีกว่า
<laughs> ใช่ใช่ครับ วันนี้มีโอกาสได้แวะอุดหนุนป้าหน่อยนะครับ
อือหือ
นี่ลูกค้าก็
ไปก่อนไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอ้โห เติมโทรศัพท์ให้ด้วยร้อยหนึ่ง เดี๋ยวมาเอาทีเดียวเลย ของเรา เออเมื่อวานนั้นคุยซะหมดเลย คุยซะหมดคุยซะหมดเลยร้อยหนึ่ง
<laughs> อืม
คุยกับน้องมัน
ไม่คุย ทางไลน์ทางเฟซอ่ะป้าไม่เสียตังค์
โอ้ป้าเล่นไม่เป็นลูก
เหรอ
จ้าแล้วแล้วก็ไม่ได้เล่นด้วยเล่นไม่เป็น
อ๋อ
มันนอกแล้วมันมันคนละซิมไง
ครับ
แต่มันซิมเดียวมันก็ไม่กินเท่าไหร่หรอกคนละซิม
อ๋อ
ของเรามันนี่นี่ เนี่ยเดี๋ยวไม่แห้ง
อืม
<laughs> เอาแห้งๆ
คือ ครับ
บางทีคนตลาดยังข้ามมานี่เลยนะที่เขาไม่กินไฟแก๊สน่ะ ข้ามมาหาอืม
เหรอครับ อ๋อครับ ป้าก็จะขายตรงทางขึ้นทางข้ามไปสะพาน
คน แก๊สมันสะดวกสบายไงลูก มาถึงก็
ปิ้งเปิดปิ้ง แบบนี้ของป้า
ขนมปังย่างยี่สิบ
ขนมปังย่างเห็นไหมนี่นี่นี่คุณยายสองคุณยายเลย
ไม่มีคนมาส่งเหรอเดี๋ยวเดินมาเอาสองหนแล้วนำมาเอาเนี่ย
<laughs>
ไหวเดิน
เดินนะบ้างเลยไปนั่งนั่งนอนนอนอยู่เดี๋ยวนี่อยู่กินเอง
ทุกทีเห็น
<laughs> ไม่ว่าที่ไหนละ
เห็นมีคนมาเอาให้
ตลาดตลาดยังบ่นว่าเงียบเลยแล้วตรงนี้ล่ะ
ใช่ไหม ตลาดนี้เหรอครับ
เออเขาบอกว่าเงียบคนเงียบแล้วตรงนี้ล่ะลองคิดดูกันแล้วกัน
อ๋อ
หนูสอน
ผมก็นานแล้วเนี่ยเป็น
ตอบตรงนี้ดีกว่าว่าคุณ
ปีแล้วเนี่ยยังไม่ได้มาเดิน
เหรอ
ตลาดเช้า แต่ก่อนจะเลิกงานตีห้าไงก็ยังแวะตลาดก่อนก่อนเข้าห้อง
ใช่ แต่พูดก็พูดนะตั้งแต่เริ่มนัดเริ่มเกิดมาเนี่ยนะขายไม่ค่อยดี
<laughs>
เมื่อก่อนไม่มีนัดนะ
ครับ
พอพอพอตั้งแต่มีนัดมาเนี่ย
ตลาดแล้ว จ้ะ
ตั้งแต่นัดเกิดมาเนี่ยไม่ได้เรื่อง
<laughs>
อะไร
อ่ายัง ยังคงความคลาสสิกไว้นะครับผมตลาดนี้
อะไรเหรอคะข้าวเหนียวอย่างละสองยาย
เขาสั่งอยู่หยกๆตรงหลาน
อ้าวแล้วแล้วยายจำได้เลยยายมันไม่หยิบ
ยาย เออ
ฮะ
ยายจำได้อยู่ยายบอก
อัดดิ เดี๋ยวเปียจำไม่ค่อยได้หรอกนะ
ยายหยิบเอง
ยายจำแม่น
อย่างละสอง
อ่ะอย่างละสองสี่สิบบาทจ้า
เราจะมีข้าวเหนียวดำกับไอ้นี่เหรอครับเนี่ย
ไม่ไม่มันมีมีมีขาวอย่างเดียวลูก
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บมีขาวอย่างเดียว
รอนางนอนตัวเนี่ย
เหนียวดำทำลำบากนะ
มีพอมั้ง
อ๋อ
พอไหม อ่ะทอนทอนไปสี่
พอ
ทอนสี่ ทอนหกพี่ มันมันซื้อสี่
ซื้อสี่ทอนหัว
ซื้อสี่ทอนหกยาย
นี
นะสุขภาพแข็ง
่
ค่ะ
แรงเช่นเดียวกันลูก
ซื้อสี่ทอนหก
เป็น วิธีการย่างแบบ คลาสสิกโบราณนะป้ายังคงความดั้งเดิมไว้นะผมอนุรักษ์ไว้นะครับผม ย่างแบบเตาถ่านแต่ไฟก็จะไม่แรงนะครับไฟไฟไม่แรงนะครับ
คุณสาโทษนะให้ขอบคุณค่ะ
ใช่ พิกัดตลาดนัดไอ้ตลาดน้ำหัวตะเข้นะครับผมตลาดน้ำหัวตะเข้นะทางขึ้น
หน้าตลาดน้ำค่ะ หน้าตลาดน้ำค่ะ
เป็นทางกลับรถพอดีเลยอยู่ตรงที่ ตลาดน้ำพระนครนะครับผม
ขนมปังถูกไหมไปกินขนมไปจำมิ้นที่บ้าน
<laughs> คนยิ่งจะลดความอ้วนอยู่เนาะ ให้กินขนมปังอีกละ
<laughs>
กินขนมปังไว้ทำมือฟ้าด้วยนะ <laughs>
อ่ะเขาไม่กินกาแฟนะเขากินนมไปจำมิ้นหนึ่งแทน
เรามันลดไม่ลงนะเนี่ยหกเดือนเนี่ย มันขึ้นสุด
หน่อยนึงนะเนี่ย
ฮะ
หนูลดหน่อยนึง
เออ
ยาวกุ้งอยู่อยากกินข้าวนะ
เราไม่ยอมลดน่ะ
ตอนเย็นอยากกินข้าว
หกเดือน เจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนทั้งเดือนเนี้ยโอ้โห
ตอนเย็นไม่กินข้าวสองทุ่มกินข้าวนอนแล้ว
อะ
จะได้เรื่องไหมล่ะ
โอ้ยังยายให้ให้อ้วนเถอะ
โอ้ที่อยู่ในสนามเขาก็ ยาแค่คนเลย สู้ไม่ได้เลยนะพอออกมาเนี่ยโอ้หมุนรอบตัว หาตะขอเกี่ยวไม่เจอเลย มาให้วิ่งไปข้างๆรถหน่อยเลย
แต่หนูน่ะไม่อยากอ้วนหรอกแต่มันอ้วน เขารู้ของเขาน่ะ โดนก็ล้มอ่ะ <laughs> มีอยู่แค่นั้นอ่ะโดนก็ล้มอ่ะ ถ้าไปผ่าตาก็หยุดหลายวัน
อะไรนะป้า
ยี่สิบเจ็ดเนี่ยถ้าถ้าเขานัดถ้าถ้าได้ผ่านะได้ผ่าหยุดเป็นเดือนเลยคราวเนี้ย
อ๋อ
เจ็ดที่จะถึงเนี่ย
ไปกันลูกเอ้ย
ครับ ผ่าตา
ข้าวจ้า
ตามันก็
ต้อกระจกอ๋อใช่
โอ้แล้วหกเจ็ดเดือนแล้วเนี่ย
ครับ
เจ็ดเดือนตั้งแต่นี้อ่ะ
มันมองเป็นลางๆนะครับ
ไม่ลางมองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นเลยฮะ
เนี่ย
อ๋อถ้าปิดอย่างนี้มองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นเลยมันมันแก่แล้ว
อ๋อครับตาอ๋อ
มันเป็นเยอะ เป็นเยอะมองไม่เห็นเลยอ่ะ
แต่รถไปลีป่ะล่ะ
ใช่
เราไม่ลงมา
อ่ะ ทำไมอ่ะ
ได้มัน
แล้วมันก็ลงมาเองอ่ะ คนก็หวงเลยป้าไม่หวงหรอก
ครับ
เนยน้ำตาล
เนาะ
ลูกค้าต้องบอกว่าน้อยๆ
เพิ่มความหวาน
<laughs> ลูกค้าบอกน้อยๆหน่อย
ตั้งแต่เมื่อกี้มือนึกว่าจะมา
ถ้าคนกินน้อยต้องไอ้นี่
ถอยหลังเห็นลงรถมอเตอร์ไซค์
คนกินน้อยต้องบอกว่าน้ำตาลน้อยเนยน้อย
ครับ
อืม
ตาลอยมันไม่ดี อ่าได้กล้วยได้เผือกนะขนมปังร้อนๆลูกกินได้จ้า
เต็มจัดเต็ม
อะไรอย่าง บางคนก็บ่นกันนะลูก เอาโรงงานไม่ได้หรอก แต่เราก็มีอะไรกลับมา เอาฝั่งนู้นกลับมาที่เรียน
อะไร เหมือนกันหมด
เท่าไหร่ครับ
อะไรแหมจะบอกอะไรยี่สิบแล้วกลับขนมปังอยู่
<laughs>
อ่ากลับน้ำปังบอกจะบอกว่าอะไรยี่สิบซะแล้ว แหม แม่ค้า
ร้อนๆแน่นอน
อายาย ขอบคุณค่ะ
รอของฝั่งนู้นรอเขานะรอ
เมื่อก่อนนั้นแค่เท่าไหร่ สามสิบ
อ๋อครับ
ยี่แปดตัว
ครับยี่แปด
ยี่แปดแล้วก็มาสามสิบแล้วมาสามสิบสอง
สามสิบ สามสิบสองแล้วขึ้นไปเรื่อยๆ แต่
<laughs>
ป้ายังขายราคาเดิมเหมือนเดิม
ราคาเดิม <laughs> ยังราคาเดิม
ราคาเดิม
ถ้าเกินกว่านี้ก็ไม่มี
<laughs> ครับอืม
ถามว่าได้ไหมได้ได้น้อย
ได้ได้ได้น้อยแต่แต่ขายเยอะๆก็ได้เยอะเองนะครับนะ
จ้ะได้น้อยแต่แต่เออเออใช่ถ้าเราขายได้เยอะเราก็เยอะ
ของผมเอาสามแผ่นร้อนๆนี่ครับผม
ค่ะไม่เป็นไร
ร้อนๆเลยครับ
จ้ะ
เอาครับในคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
ห้าถุงก็ได้
<laughs> กินไม่หมดเอาหนึ่งถุงครับ
ห้าถุงต้องไปแจกอ่ะ